สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกะปิปลาร้ารสแซ่บนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ต่อด้วยกะปิค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากอยู่ที่เราเลยนะคะ ต่อด้วยน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าของ beeพาเพลินเองค่ะ อยากบอกว่านัวมากนะคะ จากนั้นนะคะก็ต่อด้วยผงนัวค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายกะปิแตกตัวออกไปนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็ต่อด้วยหอมเจียวนะคะ ทีเด็ดของเราอยู่ตรงนี้นะคะ อยากบอกว่าอร่อยมาก ทำไมเราไม่ใช้หอมสด เราใช้หอมเจียวเพราะว่าไอ้ที่จิ้มของเราจะได้เก็บไว้นานๆได้นะคะ ถ้าเป็นหอมสด หอมสดจะคายน้ำออกมาจะทำให้น้ำจิ้มของเราเสียเร็วนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เอามะม่วงมาจิ้มได้เลยนะคะ แล้วไปทำตามกันนะคะ อร่อยมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจ beeพาเพลินด้วยนะคะ